สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ตอนที่หนึ่ง หือ ที่นี่มันคือที่ไหน ไม่กี่นาทีก่อนฉันเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งของ เก้าเก้าหก ช่วงนี้ฉันกำลังอ่านนิยายเรื่องข้าพึ่งพาการบำเพ็ญเป็นเซียนเพื่อเปลี่ยนชะตาท้าทายสวรรค์ แต่พัฒนาการของเรื่องนี้ช่วงนี้ดูไม่น่าพอใจนักไม่นึกเลยว่านางเอกในนิยายจะโดนบอสตัวร้ายสังหาร พระเอกโกรธมากไม่คิดเลยว่าจะเลือกต่อสู้จนตัวตายไปพร้อมกับตัวร้าย และพวกฮาเลมที่ติดตามเขาพวกนั้นเลือกที่จะทำลายโลกด้วยความโศกเศร้า เวนเอ๋ยนี่มันการพัฒนาเรื่องราวแบบไหนกันฟ้าคงเป็นเพราะข้อมูลไม่ดีพอจึงถูกตัดจบไปสินะ ดังนั้นข้าจึงทะลุมิติมากลายเป็นตัวเอกในนิยายเรื่องนี้งั้นเหรอ ยินดีต้อนรับโฮสสู่ทวีปหลานสวนข้าคือระบบปัญญาประดิษฐ์ของท่านเสี่ยวจีดีใจที่ได้ให้บริการท่าน โอ้นิ้วทองคำของตัวเอกมาถึงแล้ว แต่ดูไม่เหมือนกับระบบเดิมเลยทำไมเป็นไก่ต้องเป็นสาวสวยไม่ใช่เหรอ นายท่านเสี่ยวจี้นั้นได้เตรียมการ์ดอุปกรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและสมบัติหายากไว้ให้ท่านแล้วโอ้โหบัดซบนั่นไม่ใช่ว่าอยู่ยงคงกระพันหรอกหรือครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้แผนการไร้สาระเหล่านั้นเกิดขึ้นอีกครั้งแน่ จำได้ว่าหลิงลีแต่งงานในช่วงแรกของนิยายในเมื่อเป็นเส้นนี้งั้นก็พายเรือตามน้ำไปก่อนก็แล้วกัน เยี่ยเยี่ยจ๋าถึงเวลาของพวกเราแล้วข้าจะดีกับเจ้าไปตลอดชีวิต เอ๋ มันไม่แย่ไปหน่อยหรอที่ตะโกนชื่อสตรีของคนอื่นในคืนวันแต่งงานน่ะจื้อหลิงโม่เหยาหลางสามีของข้า พะภรรยาเข้าใจผิดแล้วอะไรกันฉันไม่ใช่หลิงลีอย่างนั้นเหรอ ฮะเวนเอ๋ยนี่มันไม่ได้หลอกกันใช่ไหม นึกไม่ถึงเลยว่าฉันจะเป็นโม่เหยาหลางขยะคนนั้นที่เกิดมาพร้อมกับกายหยินบริสุทธิ์ซึ่งไม่มีฐานการฝึกฝนใดๆเลย จื้อหลิงตัวร้ายที่ใหญ่ที่สุดในหนังสือไซโม่เหยาหลางและก่อกบฏหลังจากที่เขาตายด้วยฐานการฝึกฝนอันทรงพลังของนางได้นองเลือดราชวงศ์โม่เหยียนโจนกลายเป็นจักรพรรดินีตาแดง สามี เวลาไม่สาวแล้ว พวกเรามาดื่มหนึ่งแก้วกัน ในเรือนหอเธอ หา อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแก้วไวน์นี้นะมียาอยู่ วันนี้ฉันจะถูกเธอหักขาทั้งสองข้าง จากนั้นก็ถูกข่มขู่ว่าจะช่วยแก้แค้น แล้วก็กลายเป็นคู่ฝึกสุดพิเศษของเธอในที่สุดก็ถูกเธอนั้นดูดพลังหยินจนแห้งและตายไป บ้าจริงฉันควรที่จะทำยังไงดี จื้อหลิงค่าด้านมืด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความชื่นชอบลบหนึ่งร้อย อุปกรณ์ที่ใช้ได้ การ์ดเปลี่ยนแปลง การ์ดยกระดับฐานการฝึกฝน ระดับภารกิจ ระดับสอง ภารกิจยกระดับความชื่นชอบของจื้อหลิงให้ถึงหนึ่ง รางวัลเมื่อสำเร็จภารกิจ ปลดล็อกคลังอาวุธ กับการ์ดอุปกรณ์แบบสุ่มสามใบ แลกเปลี่ยนไวน์ของซันกับของจื้อหลิง แลกเปลี่ยนการ์ดประสิทธิภาพผลเปิดใช้งาน นายท่าน ข้าช่วยท่านใช้การแลกเปลี่ยนแล้ว แก้วไวน์ในมือที่ท่านถืออยู่นั้น ตอนนี้ไม่มียานั้นแล้ว อ่า นี่เป็นไวน์ที่ดีจริงๆ ภรรยาเจ้าก็ดื่มเร็วสิ ฮึฮึดีสุดๆ รอยาออกฤทธิ์ เมื่อตัณหาถึงขีดสุด เธอก็จะมาขอร้องฉันเมื่อถึงเวลานั้น ฮิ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  หา ทำไมมันถึงร้อนขนาดนี้ จะเจ้า เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน เห็นได้สันเลยว่าข้าให้แก้วที่มียาแก่เขา ทำไมข้าถึงได้ดื่มมันแทนล่ะ มันต้องเป็นความผิดของโม่เหยาหลางแน่ น่ารังเกียจนะ โม่เหยาหลาง เจ้ามันสมควรตาย เมื่อฤทธิ์หมดลงแล้ว ข้าจะต้องทำให้เขาขายนะ ทำไมยังรู้สึกไม่สบายเส้นนี้ไม่คิดเลยว่าผลของยานี่มันจะรุนแรงขนาดนี้ เยี่ยมสุดๆ สเปคเลย ตอนที่สอง เป็นไปได้ยังไงกัน สงบสติอารมณ์ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้ เกือบลืมไปเลย คิดไม่ถึงเลยว่าจื้อหลิงผู้เย่อหยิ่งคนนั้นจะมีด้านเส้นนี้ แต่ตอนนี้เป็นโอกาสดี ฉันต้องดูแลเธอตอนนี้ ภรรยา เนื่องจากเราทั้งคู่นั้นแต่งงานกันแล้ว ข้าคิดว่าจำเป็นต้องทำข้อตกลงสามข้อตอนนี้ งั้นเจ้ามานี่สิ ดีมาก ตอนนี้เธอไม่มีทางต่อต้านแล้ว ไม่ว่าฉันจะพูดอะไร เธอก็ตอบรับปากฉัน หลงตัวเองให้มันน้อยๆหน่อย ฮะ ลงมานี่ซะ เหวอ แย่ละฉันลืมไปเลยว่าเธอเป็นบอสตัวร้ายที่ยิ่งใหญ่ เธอจะไม่เล่นไพ่ตามสามัญสำนึกแน่นอน ไม่สนแล้วดูเหมือนว่าจะทำได้เพียงเผชิญหน้ากันเท่านั้น นี่ก็คือความรู้สึกของผู้หญิงงั้นเหรอ คิดไม่ถึงเลยว่าร่างกายของเธอจะอ่อนนุ่มขนาดนี้ ดูเหมือนว่าครั้งแรกของฉันจะมาจบอยู่ที่นี่แล้ว แต่ก็นับว่าไม่เปล่าประโยชน์แล้วนะ บุรุษผู้นี้ทำไมบนร่างกายถึงมีพลังหยินที่แข็งแกร่งเช่นนี้ พลังหยินของเขากำลังพุ่งเข้าสู่ร่างกายของข้าอย่างบ้าคลั่งราวกับว่ามันต้องการเติมเต็มร่างกายของข้า โลกนี้จะมีพลังหยินที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้อย่างไร หลังจากเคยลิ้มลองรสชาติที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ทุกสิ่งในโลกก็ไร้รสชาติ ไม่นึกเลยว่าข้าจะได้ทะลุผ่านระดับที่ห้าจนมาถึงเขตแดนผสมผสานแล้ว จื้อหลิง ค่าความมืด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความชื่นชอบลบเก้าสิบเก้า อุปกรณ์ที่ใช้งานได้ การยกระดับฐานการฝึกฝน ระดับภารกิจระดับสอง ภารกิจยกระดับความชื่นชอบของจื้อหลิงให้ถึงหนึ่ง รางวัลเมื่อสำเร็จภารกิจปลดล็อกคลังอาวุธ รับการ์ดอุปกรณ์แบบสุ่มสามใบ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย คุ้มค่าไหมที่เพิ่มแค่หนึ่งคะแนน ค่าความชื่นชอบแบบนี้ ถ้าจะเพิ่มให้ถึงหนึ่ง ไม่ใช่ว่าต้องยกระดับอีกหนึ่งร้อยครั้งหรอกหรือ ต้องรีบไปรายงานให้จักรพรรดินีทราบด่วนเลย ช่วงดึกณวันนั้น ณ ในห้องนอนของจักรพรรดินี อะไรนะ เจ้าบอกว่าจริงๆแล้วองค์ชายหกนั้นมีกายหยินบริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอ ใช่พะยาค่ะ หม่อมซันเพิ่งเห็นด้วยตาของตัวเองว่าองค์ชายหกนั้นปลดปล่อยพลังหยินที่น่าทึ่งออกมาเมื่อตอนอยู่ในเวลาร่วมหอ นั่นเป็นเหตุผลที่หม่อมซันกล้าเสี่ยงตายเพื่อบุกเข้ามาในห้องนอนท่านตอนดึกเพื่อรายงาน จักรพรรดินีแห่งราชวงศ์โม่เหยียน มู่หลงหมิงเยีย คิดไม่ถึงเลยว่าขยะนี้จะมีร่างกายพิเศษเส้นนี้ พอมาคิดดูแล้วมันก็ถูกนิดหน่อย แล้วตระกูลจีลา หลังจากนางสนมไปผู้เป็นมารดาของเขาไม่ได้เป็นที่โปรดปราน เขาก็จะไม่มีโอกาสแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งรัชทายาทอีกต่อไป แต่เพื่อความปลอดภัยที่ดีที่สุดก็คือต้องตัดรากถอนโคน นี่คือพระราชกฤษฎีกา ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ้าจงไปเผยแพร่ข่าวที่ว่าองค์ชายหกนั้นมีร่างกายหยินบริสุทธิ์ให้แก่ทุกคนในราชวงศ์ซา หม่อมสันน้อมรับคำสั่งค่ะ สาววันรุ่งคืน หือ สาวแล้วเหรอ หมายเหตุในการพัฒนางานต้นฉบับขาทั้งสองข้างของตัวเอกถูกทำให้ใช้การไม่ได้ เฮ้อโชคดีที่ยังขยับขาทั้งสองข้างได้อยู่ ดูเหมือนว่าข้าจะพ้นเคราะห์ชั่วคราว แต่ภารกิจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการเพิ่มความชื่นชอบของจือหลิงที่มีต่อฉันโดยเร็วที่สุด ตอนที่สามในเวลาต่อมาในที่สุดก็รักษาชีวิตน้อยของตัวเองได้แล้ว แต่ทำไมความชื่นชอบนี้ถึงได้เพิ่มขึ้นสาขนาดนี้ล่ะ จื้อหลิง ด้านความมืด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความชื่นชอบลบเก้าสิบห้า อุปกรณ์ที่ใช้งานได้ การ์ดยกระดับฐานการฝึกฝน แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันได้ค้นดูของในระบบแล้ว ระบบนั้นมีอุปกรณ์ที่หลากหลาย มันไม่เพียงแต่ใช้กับผู้อื่นได้เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้กับตัวเองได้ด้วย เพียงแค่อุปกรณ์บางอย่างดูเหมือนว่าจะถูกจำกัดในปัจจุบัน ยังไม่สามารถใช้งานได้ คงเป็นเพราะข้ายังทำภารกิจไม่สำเร็จสินะ สามี โม่เหยาหลางคนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าข้าไม่รู้สึกถึงพลังตบะใดๆบนร่างกายของเขา แต่มันทำให้ข้ารู้สึกที่ไม่อาจที่จะอย่างรู้ได้ มาแล้วมาแล้วเมียจ๋าสมกับเป็นผู้หญิงที่จะกลายเป็นบอสตัวร้ายออร่านี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ ลาสวงโม่เหยียน องค์ชายสองโม่อี โห นี่ไม่ใช่น้องหกหรอกเหรอ ยินดีย้อนหลังด้วยนะ พี่ชายอย่างข้าไม่ได้ไปงานแต่งงานของเจ้าต้องขอโทษด้วยจริงๆท่านพี่มีหลายสิ่งที่ต้องทำ การแต่งงานของน้องเล็กก็คงไม่คุ้มค่าในการกล่าวถึง ท่านพี่ไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจหรอก นี่คงเป็นภรรยาของน้องชายสินะ ได้ยินข่าวลือมานานแล้วว่าจื้อหลิงคนนี้ไม่ใช่ทั้งคนและผี วันนี้ได้เห็นแล้วดีจริงๆด้วย น่าเกลียด เจ้าพูดว่าไงนะ โม่อี ข้าต้องฆ่าทิ้ง ค่าความมืดเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หา เจ้า เย่ละ ค่าด้านความมืดเพิ่มขึ้นแล้ว ถ้าเธอไม่ไปเกรงว่าองค์ชายสองคงได้ตายตรงนี้เน่ ท่านพี่อย่าโกรธเลย ถ้าล่วงเกินไปท่านพี่โปรดยกโทษให้ด้วย แต่ยังไม่ถึงคราวที่ท่านพี่นั้นจะมาวิพากษ์วิจารณ์ภรรยาของข้า พวกเรายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ ลากันตรงนี้แหละ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าองค์ชายหกคนนี้เหมือนเป็นคนละคนเลย หรือว่าข่าวลือนั้นจะเป็นความจริง เป็นไงบ้าง เพิ่งโดนความหล่อของข้าเข้าไป ให้ข้าดูหน่อยสิว่าความชื่นชอบนั้นเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน หาอะไรกัน ค่าด้านมืด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื่นชอบลบเก้าสิบห้า แบบนี้มันไม่ได้เพิ่มความชื่นชอบงั้นเหรอ หรือว่าต้องทำเรื่องนั้นถึงจะสามารถเพิ่มความชอบได้ มันเป็นภาพลวงตาของฉันงั้นเหรอ ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้ทุกคนมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ บุตรของมู่หลงจิง มู่หลงฮวา องค์จักรพรรดินี นี่คือโฟลออไรแห่งความฝันที่บิดาของข้า ขอให้ข้านั้นนำมาให้โดยเฉพาะ มันมีผลทำให้ใบหน้านั้นสวยงาม มามาให้ฮองเฮาผู้นี้ดูเร็ว ช่วงนี้ทักษะของฮาวาเอ๋อหลานล้าของข้าพัฒนาขึ้นหรือไม่ หลานสาวนั้นได้ยินเรื่องขององค์ชายหกจึงมาสอบถาม ขอบังอาจถามองค์จักรพรรดินีว่าองค์ชายหกนั้นมีกายหยินบริสุทธิ์ตามที่ข่าวลือพูดจริงหรือไม่ ฮ่าฮ่าหลายวันมานี้เจ้าเป็นคนที่ห้าที่มาถามคำถาม แน่นอนว่าองค์ชายหกนั้นมีกายหยินบริสุทธิ์จริงๆ ตบะของข้านั้นติดอยู่ในเขตแดนผสมผสานมาเป็นเวลานานแล้ว ไม่สามารถทะลวงผ่านได้ หากมีองค์ชายหกสวย ย่อมได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า ข้านั้นไม่อยากที่จะเปิดศึกซิงล้ากับพวกพี่สาวคนอื่นๆ ขอแค่ได้เป็นนางสนมก็เพียงพอแล้ว สตรีผู้นี้มีนิสัยเรียบง่าย อนาคตอาจจะกลายเป็นหนึ่งในตัวหมากของข้า ได้ยินมาว่าตระกูลมู่หลงและตระกูลจือนั้นมีบุญคุณความแค้นกันอยู่ ไม่สู้ใช้โอกาสนี้ปล่อยให้มู่หลงฮาวานั้น บีบโม่เหยาหลางให้แห้ง จากนั้นก็ใช้โอกาสกำจัดจื้อหลิง ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ในเมื่อเจ้าสนใจองค์ชายหกเส้นนี้ ข้าคงต้องหาทางจับคู่ในเรื่องการแต่งงานของพวกเจ้าแล้วสิ ทหารถ่ายทอดคำสั่งของฮองเฮาผู้นี้ไป เรียกจื้อหลิงมาเข้าเฝ้า ตอนที่สี่เข้าเฝ้าองค์จักรพรรดินี สิ่งที่ควรมาก็มาแล้ว ในเรื่องต้นฉบับจักรพรรดินีนั้น เรียกจื้อหลิงเพียงลำพัง หลังจากนั้นก็หาข้อแก้ตัวที่จะถอดเธอออกจากตำแหน่งภรรยาปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้น จักรพรรดินียังทำให้จื้อหลิงนั้นอับอายอย่างรุนแรงอีกด้วย เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นต้นเหตุที่ว่าราชวงศ์นั้นถูกทำลาย แต่ชีวิตนี้แตกต่างออกไป ไม่เพียงแต่ข้าจะไม่กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ แต่ข้ายังมาที่วางกับจื้อหลิงอีกด้วย เพื่อช่วยชีวิตน้อยๆนี้ ข้าต้องใช้โอกาสนี้เพิ่มความโปรดปรานของตัวร้าย ฮะ เออ ทำไมนางถึงมองข้าเหมือนอยากจะกินข้าเลยล่ะ จื้อหลิง เจ้ารู้สึกไม่สบายตัวบ้างไหม หลังจากมาถึงวังแห่งนี้ องค์จักรพรรดินีหมายความว่าอย่างไร ข้าได้ยินมาว่าเผ่าผีเผ่านี้มักจะอยู่ที่มืดๆจู่ๆก็ถูกเรียกมาที่วังเปิดกว้างและสว่างไสวของเรา ข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่ชินกับมัน โอ้ เกือบลืมไปเลยว่าเจ้ายังไม่ใช่เผ่าผีที่บริสุทธิ์แต่เป็นเพียงแค่ลูกผสม เจ้า ค่าด้านมืดเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหรอ แย่แล้ว ฝ่าบาท ภรรยาของข้านั้นดีมาก แล้วตอนนี้ฝ่าบาทอย่าคิดหนักเลย หากองค์จักรพรรดินีนั้นเพียงต้องการใส่ใจเรื่องเหล่านี้ คราวหน้าก็แค่ส่งคนมาทักทายก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรบกวนภรรยาของข้าให้เดินทางไกลอีก ไม่คิดเลยว่าเขาจะพูดเพื่อข้า ค่าความชื่นชอบลดเหลือลบเก้าสิบ หือ แม้ว่าค่าด้านมืดนั้นจะยังคงเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่หลังจากเพิ่มค่าความชื่นชอบแล้วในที่สุดข้าก็พบวิธีที่จะเพิ่มค่าความชื่นชอบนอกเหนือจากเรื่องนั้นได้ในที่สุด ค่าด้านมืดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และแป๊บเดียวมันก็เพิ่มขึ้นมาห้าคะแนน ฮึ เป็นเพียงองค์ชายที่เกิดมาจากนางสนมผู้ไม่เป็นที่โปรดปราน แต่ก็ยังกล้าวางอำนาจบาตรใหญ่ใส่ข้า เอาล่ะ ข้าจะไม่พูดอ้อมค้อมกับพวกเจ้าอีกต่อไปแล้ว หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน ข้ามักจะรู้สึกเสมอว่ามู่หลงฮวานั้นเหมาะสมกับในฐานะพระสายาขององค์ชายที่หก ดังนั้นครั้งนี้จึงเชิญพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อให้พวกเจ้านั้นเลิกกัน ในเมื่อข้าแต่งงานกับมู่หลางแล้ว ข้าจะไม่ตกลงหย่าร้าง เว้นแต่เขาจะเริ่มเป็นคนที่หย่าร้างกับข้า ถ้าเขายอมหย่าร้างกับข้า ข้าจะปล่อยให้เขากลายเป็นโครงกระดูก จนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย หุบปาก มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าที่จะไม่เชื่อฟังในการตัดสินใจของตัวข้า ฮองเฮาผู้นี้ หากเป็นเช่นนี้องค์ชายหกเจ้าจงหย่าร้างกับภรรยาของเจ้า และแต่งงานกับมู่หลงฮาวาในฐานะพระชายาสา ส่วนผู้น่าสงสารข้าจะตอบแทนเจ้าเป็นสมบัติล้ำค่านับไม่ถ้วน นี่มันแตกต่างจากที่พูดไว้ก่อนหน้านี้เลย ข้าบอกชัดเจนแล้วว่าถึงแม้ว่าจะเป็นนางสนมข้าก็ยินยอมด้วยความสมัครใจ ฝ่าบาท หากท่านต้องการจัดการกับมันด้วยวิธีนี้ สาวน้อยคนนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเช่นกัน ไม่สู้ให้สาวน้อยคนนี้และพระชายาจือหลิงนั้นมีการแข่งขันที่ยุติธรรมดูล่ะ ว่ากันว่าภรรยาของราชวงศ์นั้นมักจะสามารถพรรณนาถึงการวาดมังกรปากฟีนิกซ์ได้ ร้องเพลงเก่งเต้นรำเก่ง และมีความสามารถสูงอีกด้วย สาวน้อยคนนี้ไม่เก่ง แต่เต็มใจที่จะแข่งขันกับพระชายาจือหลิงในด้านการเย็บปักถักร้อย ร้องเพลงเต้นรำประลองยุทธ หากสาวน้อยคนนี้โชคดีพอที่จะได้รับชัยชนะ หวังว่าองค์ชายหกจะสามารถช่วยทำให้สาวน้อยคนนี้สมความปรารถนาได้ แข่งขันงั้นเหรอ นี่เป็นวิธีที่ดีในการกำจัดนาง นางจื้อหลิงคนนี้คงจะตกรอบสองรอบแรกในการแข่งขันอย่างแน่นอน เอาละทำตามวิธีที่พวกเจ้าบอกเธอ แต่ถ้าจื้อหลิงพ่ายแพ้ก็ต้องยอมสละตำแหน่งพระชายา แม้ว่าสตรีผู้นี้จะค่อนข้างดี แต่ข้านั้นก็ปล่อยให้นางมาเป็นภรรยาของข้าไม่ได้เช่นกัน ตอนนี้จื้อหลิงตัวคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ถ้ามีเพิ่มอีกข้าเกรงว่าจะใช้เวลาไม่นานในการบีบข้าให้แห้งโชคดีที่ตอนนี้ข้านั้นมีระบบที่เกือบจะอยู่ยงคงกระพันดังนั้นข้าก็อาจจะช่วยให้จื้อหลิงนั้นชนะการแข่งขันได้ ภรรยายอมรับการท้าทายของนางเลย ข้ามีวิธีช่วยให้เจ้าชนะอยู่ โม่เหยาหลางคนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ในใจกันแน่